ถ้าโทรศัพท์ไม่อยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้า ไม่อยู่ในห้องของทีมันจะอยู่ที่ไหน
หรือว่ามันจะตกอยู่ตอนที่ทีเกิดอุบัติเหตุ
พรุ่งนี้ผมจะลองไปหาดูแถวๆนั้น คลิปนั้นน่าจะอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้น
ครั้งสุดท้ายที่เราคุยกัน ก็ตอนที่ทีกำลังจะเข้าไปในสนามบิน แล้วหลังจากนั้นเอมก็ติดต่อเบอร์นี้ไม่ได้อีกเลยอะเป็นสัญญาณปิดเครื่องตลอด แบบนี้ที
เทียบไปไว้ที่ไหน
หรือว่า ทีจะเอาไปไว้ในกระเป๋าเดินทางของทีหรือเปล่า
โอ้โหสวยมาก
ป้านิ่มครับ
ค่ะ มีอะไรเหรอคะคุณที
กระเป๋าเดินทางของผมวันที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่ในห้องคุณทีสิคะ ป้ารื้อของออกแล้วก็เอาเข้าที่เรียบร้อยแล้วคุณทีจะเอาอะไรเหรอคะ
ในกระเป๋านั้นมีโทรศัพท์มือถือของผมอยู่ไหมครับ
โทรศัพท์คุณทีคุณแม่ก็คืนให้คุณทีแล้วไงคะป้าเห็นคุณทีโทรอยู่เมื่อวันตอนกลางวันเนี้ยค่ะ
มัน
ฮะ
ไม่ใช่ ช่างมันเลยครับ เอม
ทีเป็นไงบ้างคะ
ผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิ
นี่ค่ะ ที่จะแต่งงานเหรอ ที่หายไปไหนทำไมไม่ตอบอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าเอ็มเป็นห่วง
ที่ รอหน่อยนะเอม อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้เจอกันแล้ว ถ้าโทรศัพท์ไม่อยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้า ไม่อยู่ในห้องของทีมันจะอยู่ที่ไหน
หรือว่ามันจะตกอยู่ตอนที่ทีเกิดอุบัติเหตุ แต่ทำไมตำรวจเขาไม่เอามาคืนน่ะ
ตำรวจเขาอาจจะไม่ทันเห็นก็ได้นะ พรุ่งนี้ผมจะลองไปหาดูแถวๆนั้น คลิปนั้นน่าจะอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้น